สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกๆคนนะคะวันนี้พบกับครู KAT นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งนะคะรหัสวิชาอช21003นะคะในเรื่องการกำหนดเป้าหมายการตลาด นักศึกษาเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องกำหนดเป้าหมายการตลาดนักศึกษาบางคนอาจจะทราบหรือบางคนอาจจะไม่ทราบนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การกำหนดเป้าหมายทางการตลาดนะคะ จะเป็นการกำหนด ว่าให้ทราบว่าผู้ประกอบการหรือสถานประกอบการจะกำหนดระยะเวลาเท่าไหร่ซึ่งกำหนดเป้าหมายอาจจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวในเวลา3ปีหรือ5ปีก็ได้นะคะ การกำหนด เป้าหมายจะต้องกำหนดให้ชัดเจนสามารถวัดและประเมินผลได้หากสามารถกำหนดเป็นตัวเลขได้ก็จะทำให้การวางแผนมีคุณภาพและส่งผลในทางปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้น การกำหนดเป้าหมายการตลาดนะคะหมายถึงการกำหนดกิจกรรมต่างๆทางการตลาดที่กิจการต้องการให้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งโดยการนำสินค้าหรือบริการจากผู้บริโภคไปสู่ผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการนั้นๆให้ได้รับความพึงพอใจและให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ของกิจการในอนาคตได้ ลักษณะการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดเป็นลักษณะการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดสามารถได้กำหนดได้2ลักษณะนะคะ ในลักษณะที่1คือวัตถุประสงค์ทางด้านการเงินนะคะเช่นต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนการตลาดเป้าหมาย 30% นะคะต้องการกำไรสุทธิ 200,000 บาทภายในปี 2564 นะคะต้องการส่วนแบ่งทางการตลาด 40% ในปี 2564 ในลักษณะที่2นะคะวัตถุประสงค์ทางด้านการตลาดนะคะ เช่นวัตถุประสงค์ในการจำหน่ายสินค้าการวางตำแหน่งเพื่อการแข่งขัน สร้างความภักดีในตราสินค้า สร้างรูปลักษณ์คุณภาพสินค้าใหม่จาก 15% เป็น 30% นะคะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายอีก 30% นะคะ เรามาดูในเป้าหมายทางการตลาดที่ดีบ้างนะคะมีอะไรบ้าง 1. มีความเฉพาะเจาะจงนะคะจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายเฉพาะไม่ใช่กำหนดเป้าหมายแบบกว้างๆนะคะ 2. วัดได้โดยวัดเป็นตัวเลขเป็นเชิงปริมาณได้นะคะ 3. กำหนดเวลาให้ชัดเจนเช่นภายใน1ปีหรือ6เดือนข้างหน้านะคะ การวางแผนการปฏิบัติการและการที่ทำให้ธุรกิจบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้มีประกอบด้วย3ส่วนนะคะ 1. การวางแผนวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมาย 2. ปฏิบัติตามแผน 3. ควบคุมตรวจสอบ ต่อไปเรามาดูในการตลาดในยุคโลกาภิวัตน์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก ขึ้นอยู่กับ 1. กระแสหรือความนิยมของผู้บริโภค 2. กำลังซื้อของผู้บริโภค 3. ส่วนแบ่งของตลาดนะคะ ผู้ประกอบการจำเป็นต้องศึกษากระบวนการตลาดอยู่ตลอดเวลา เพื่อนำมากำหนดทิศทางและเป้าหมายทางการตลาด โดยพยายามผลิตสินค้าหรือบริการขึ้นมา ที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด ดังนั้นจำเป็นที่ต้องมีการกำหนดทิศทางและเป้าหมายทางการตลาดเพื่อเอาชนะคู่แข่งขันทางการตลาดและเป็นผู้ประสบความสำเร็จในที่สุด หลักการกำหนดเป้าหมายการตลาดมีดังนี้ 1. เป้าหมายที่กำหนดต้องมีความเป็นไปได้ 2. เป้าหมายต้องชัดเจน 3. การกำหนดเป้าหมายต้องมีความละเอียดเพียงพอ การศึกษาเป้าหมายการตลาดเพื่อพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งจำเป็นต้องศึกษารายละเอียดและปัจจัยที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ขนาดและความเจริญเติบโตของการตลาด โดยจะคาดคะเนยอดขาย การเพิ่มขึ้นของยอดขายนะคะ เป็นความสามารถของธุรกิจในการจูงใจ วัตถุประสงค์และทรัพยากรของกิจการ 2. การเลือกตลาดเป้าหมาย โดยมีวิธีเลือกดังนี้ การตลาดที่เหมือนกัน ที่ไม่แตกต่างกัน เป็นกลยุทธ์ที่การตลาดที่เสนอผลิตภัณฑ์ หรือรูปแบบโดยมองว่าตลาดมีความต้องการเหมือนกัน ธุรกิจจะออกแบบสินค้าและวางโครงการตลาดที่ดึงดูดใจของผู้ซื้อให้มากที่สุด การตลาดที่แตกต่างกัน ธุรกิจจะดำเนินการในส่วนตลาดมากกว่า1ส่วน และออกแบบผลิตภัณฑ์และส่วนผสมทางการตลาดให้แตกต่างกันตามความเหมาะสม การตลาดแบบรวมกำลัง เป็นกลยุทธ์ที่มุ่งตลาดส่วนเล็ก การเลือกตลาดเป้าหมายนั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเป้าหมายทางการตลาดนะคะ จะต้องทำการวิเคราะห์สิ่งต่างๆดังนี้ 1. ผู้ที่คาดว่าจะเป็นลูกค้าในอนาคตมีลักษณะการบริโภคอย่างไร มีความต้องการสินค้าชนิดใด มีรูปแบบพฤติกรรมการบริโภคอย่างไร และผู้ที่คาดว่าจะเป็นลูกค้าในอนาคตเป็นใครอยู่ที่ไหน 2. ส่วนผสมทางการตลาด และความสามารถในการจัดส่วนผสมทางการตลาดให้เข้าถึงการตลาดที่ได้วางไว้ ซึ่งส่วนผสมทางการตลาดประกอบด้วย ผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางวิธีการขาย การส่งเสริมการขาย 3. เป้าหมายของธุรกิจ โดยวิเคราะห์โดยการแสวงหาโอกาสทางการตลาดที่เห็นว่าพอจะมีช่องทาง 4. ปัจจัยอื่นๆ ตัวแปรสภาพแวดล้อมทางการตลาดที่ควบคุมไม่ได้ เพราะปัจจัยนี้มีผลต่อการเลือกตลาดเป้าหมายเช่นกัน 5. การแบ่งส่วนตลาด เป็นการแบ่งตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดใดชนิดหนึ่งออกเป็นตลาดย่อย แตกต่างกันถึงด้านความชอบ ความต้องการ และพฤติกรรมของผู้บริโภคในตลาดนั้นๆนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางหรือวิธีการทางการตลาดให้เหมาะสมกับตลาดแต่ละส่วน ดังนั้นเป้าหมายทางการตลาดเป็นการคัดเลือกกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมาย โดยต้องคำนึงถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ผู้ที่คาดว่าจะเป็นลูกค้าในอนาคต และกรณีมีส่วนแบ่งการตลาดนะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้ในเรื่องการกำหนดเป้าหมายการตลาดแล้ว นักศึกษาพอจะเข้าใจเพิ่มขึ้นไหมคะ ดังนั้นนะคะ ครูจะมีใบงานในเรื่องการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดนะคะ ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ให้นักศึกษาทุกคนได้เข้าไปทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบในเรื่องการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ